สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับฝนนะคะ Jira Channel ค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
วันนี้นะคะเราจะมาย้อมสีผมของเดือนแต่ว่าเราอาจจะลง late นิดนึงนะทุกคน
Dame un tu, ta, ta, tu, tu, ta, tu, tu.
<laughs> Okay.
สีผมเดือนนี้นะคะเราอยากย้อมไปในโทนสีบลอนด์สว่างหม่นๆเหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองทุกคนฝนย้อมสีผมเดือนก่อนคิดว่าตัวเองก็น่าจะชอบโทนอะไรประมาณนี้แล้วมั้งก็ชอบตอนที่น้องย้อมเสร็จใหม่ๆนะคะแต่พอ fade ไปแล้วความสี fade แล้วอ่ะมันจะมีความติดน้ำตาลส้มๆนิดๆอ่ะเพราะว่าไม่ได้ใช้แชมพูม่วงเลยเนาะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบสีประมาณแบบสี fade เท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะกลับมาเป็นตัวเองดีกว่ากลับมาเป็นสาวผมบลอนด์แบบสว่างขาวหม่นๆดีกว่าเดือนนี้นะคะฝนก็เลยฟอกผมไปแล้วนะคะ1รอบนะคะข้างนี้จะเข้มกว่าข้างนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราก็เลยจะย้อมข้างนี้ก่อนนะคะฝนขอย้อมไปคุยไปดีกว่าเนาะเพราะว่าไม่งั้นอะคลิปมันน่าจะยาวแล้วทุกคนอาจจะเบื่อได้ <laughs> หลายคนนะคะติดตามฝนจาก YouTube นะคะตามไปที่ TikTok ด้วยน่ารักมากตอนที่ไลฟ์ก็คือเข้าไปคุยเมาส์มอยกันก็คือสนุกมากช่วงแบบแต่ละเดือนก็จะมีวันไลฟ์ที่ ทำสีผมให้ดูนะคะใส่ถุงมือครับ ถ้าเกิดว่าผมเราแบบมีความด่างสีมันห่างประมาณแค่นี้โอเคเข้มประมาณข้างนี้นะเราต้องแก้นิดนึงนะคะเดี๋ยวไว้เดือนหน้านะคะฝนจะมาอัปเดตวิธีการฟอกโคนผมเนาะเดือนนี้นะคะฝนลองแบ่งช่อผมกับวิธีการฟอกโคนผมใหม่รู้สึกว่ามัน work มากๆนะคะเราจะมาแบ่งผมเป็น2ฝั่งแบบนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็จะลงโคนฝั่งนี้ก่อนนะจ๊ะสีของมอลลี่นะคะ ML918 นะคะสีของมอลลี่คนดีคนเดิมของเรานะจ๊ะ นี่ 918 เราก็เลยจะมาลงโคนก่อนนะคะฝนค้นพบวิธีการแบ่งช่อผมใหม่ใช้เวลาแค่15 นาทีในการลงแบบครีมฟอกผมเนาะทุกทีอะใช้เวลาแบบแบ่งช่อผมไปประมาณแบบเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วเราก็กลับมาลงครีมฟอกนะคะลงครีมฟอกอีกครึ่งชั่วโมงนะทุกคนจากเห็นในคลิปที่มันแบบแค่5 นาที7 นาทีคือเวลาใช้เวลาแบบประมาณแบบเกือบครึ่งวันนะในการแบบฟอกโคนผมนะคะย่นเวลาได้เยอะมากแล้วเสร็จแล้วนะฝนอะได้มีเวลาแบบมานั่งไลฟ์นั่งคุยกันแบบอีกครึ่งชั่วโมงคือแบบคุยกันฉ่ำมากวันนั้นอะโคนข้างนี้ก็คือน้องแอบเข้มแบบเยอะมากนะคะก็เลยจะมาลง ก่อนแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยรูดส่วนที่เหลือนะคะฝนอะไม่ได้กังวลแบบสีมันจะติดตรงปลายไหมเพราะว่าส่วนตัวแล้วปลายผมมันคือผ่านการฟอกสีมา ก็หนักหน่วงเหมือนกันนะ เก็บผมข้างๆตรงนี้ก่อน ทริคง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ฟอกโคนผมเองนะคะแล้วก็ย้อมผมเองสมมุติว่าเราฟอกโคนผมเราเริ่มจากซ้ายข้างซ้ายไปข้างขวาใช่ปะแล้วสีผมข้างเนี้ยน้องจะไม่ค่อยสว่างเท่าข้างนี้นะคะเพราะว่าระยะเวลาในการลงนั่นเองนะคะวิธีแก้ของฝนก็คือตอนเราย้อมสีผมเนี่ยฝนก็จะลงโคนข้างนี้ก่อนสลับกันคือข้างขวาแล้วค่อยมาตามซ้ายเพราะว่าน้องซ้ายอ่ะสีมันสว่างอ่ะสีมันติดเร็วอยู่แล้วนะคะความพื้นผมสว่างเนาะลงแป๊บเดียวยังไงสีน้องก็ติดนะคะ Developer ฝนใช้ 9% นะคะมันผมฝนเอาอยู่เนาะฝนได้พักผมไป2 เดือนนะคะน้องก็เลยแบบ ยังไหวอยู่แต่ตอนไลฟ์ TikTok คือแบบทำให้รู้เลยนะสังคมตอนนี้มันเปิดกว้างแล้วเนาะสำหรับการทำสีผมนะก็เลยเห็นแบบน้องๆแบบทำสีผมเองเยอะมากแล้วก็มีความเห็นทั้งสองแบบนะคะว่าแบบตามมานานตั้งแต่ผมสีฟ้าค่ะหลายๆคนอะตามฝนมาจากแบบย้อมผมสีฟ้าตาม VBKS ส่วนมากที่เข้าวงการแบบย้อมสีผมเองเนาะเข้าแล้วออกไม่ได้กัน <laughs> แต่ย้อมผมแล้วก็ไม่เคยหยุดย้อมเลยค่ะมันหยุดไม่ได้ มันเป็นโรคติดต่อเหรอสีข้างนี้มาแล้วเห็นไหมว่ามันแป๊บเดียว ถ้าผมเราสว่างมันแค่แป๊บเดียวสำหรับสีนี้นะถ้าเกิดว่าอยากให้สวยๆตลอดไปแบบอยู่กับเรานานๆนะคะแนะนำว่าใช้แชมพูม่วงควบคู่ไปด้วยนะคะสีน้องจะอยู่กับเรานานมาก
Boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
ลงโคนผมทั่วเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาลงส่วนที่เหลือกันนะคะก็คือตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงกลางตรงนี้นะคะส่วนปลายผมมันดูดเร็วมากเพราะว่าผมเราสว่างมากแล้วก็ผมยาวมากนี่ผมยาวประมาณนี้เลยเราจะลงมาถึงตรงนี้นะคะแล้วก็น้องคนนี้ตรงปลายตรงนี้ให้เราแบบค่อยไปนวดในห้องน้ำนะคะแบบหมายถึงว่าตอนเราแบบก่อนล้างอะไรเงี้ยค่อยไปนวดนะคะมันจะช่วยเซฟผมเราได้เยอะมากๆเลยนะหมายถึงว่าน้องแบบผมที่แตกปลายหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะมากเลย
Go and follow your heart. Doesn't matter how far.
เสร็จแล้วนะคะแล้วฝนจะทิ้งไว้อีก20 นาทีนะคะเพราะว่าผมฝนสว่างมากถ้าเกิดว่าผมใครที่ไม่ได้สว่างเหมือนฝนนะคะทิ้งไว้30 นาทีนะคะ
There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to
อันนี้คือสีผมที่ได้นะคะทุกคนก็จะได้สีอะไรประมาณนี้เลยจากสีเหลืองทองทองนะคะก็จะเป็นสีแบบสีบลอนด์หม่นสว่างมากๆหลังจากนี้อีก 2-3 วันนะคะก็จะสระแชมพูม่วงหมักแชมพูม่วงนะคะทิ้งไว้20 นาทีเนาะก็ชอบสีอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะคะไม่แบบทองเกินไปไม่หม่นจนขาวเกินไปแค่นี้สีกำลังสวยเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ให้สีมันแบบ ติดทนถึกทนอยู่กับเราได้นานๆนะคะทิ้งไว้30 นาทีนะคะเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันในวิดีโอหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฝนด้วยนะคะทุกคนกลับมาเจอกันในวิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเจอกันอีกค่ะก็เดือนนี้แหละเพราะว่าฝนลงช้า <laughs> บ๊ายบาย